ฉุกเฉิน หรือเศร้าพบเศร้าพ่อเศร้าเลาะบอกบอกฟังระวังสิถึกจับขังบ่มีกำหนดเนื่องด้วยในขณะนี้โรคโควิดแห่งัวซิดแห่โควิดแห่ถูกแล้วคลายเครียดคลายเครียดกำลังระบาดอย่างหนักอยากให้ทุกคนปฏิบัติตามดังนี้ หนึ่ง ให้อยู่เฝ้าเฮือนเฝ้าซ่าน สอง เศร้าเลาะเศร้าแลนเศร้าหาสิแตก สาม เศร้าซุ่มหัวกันเศร้าอยู่จุ่มกัน สี่ ให้อยู่โมโมแม่แม่เฮือนไผเฮือนมั่น ห้า อดเอาเศร้าภาคอยู่ซื่อๆคือยังแขวขังเทิง หก เศร้าตั้งวงเศร้าอยากกินซ้อยจุ เจ็ด เศร้าพ่อเศร้าปะกันเศร้าตำจอกกัน แปด ขันปุ่นท้องหลายให้เส้นตุนไว้เมาแล้วเว้ากับเสาเฮือนไปก่อน เก้า คิดฮอดหลายให้โทรหาหรือไล่หากันเด้อมีกลุ่มเสี่ยงอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าเป็นห่วงที่จะติดโควิด สิบเก้า คือกลุ่มมักเว้าพื้นกระซิบกระซาบกันอาจเป็นสาเหตุให้น้ำลายกระเด็นใส่กันจึงขอความร่วมมือให้งดจับกลุ่มเว้าพื้นตั้งแต่มื้อนี้ถ้าอดบ่ได้อีหลีให้สร้างกลุ่มไล่เว้ากันแทนด้วยความหวังดีเด้อข่าวก็อย่าเสพหลายคันเสพหลายมันสิเป็นกังวลจังซี่ฮ้อนฮ้อนหนาวหนาวกูว่ากูติดแน่ๆปวดหัวมึนหัวตึบๆนี่กูว่ากูติดแน่ๆไอแห้งๆแหบๆแสบคอกูว่ากูติดแน่ๆไอแบบมีเสมหะกูว่ากูติดแน่ๆจามติดๆกันหลายเทื่อกูว่ากูติดแน่ๆเบื่ออาหารกินอีหยังก็บ่แซ่บกูว่ากูติดแน่ๆขึ้นลิฟต์พร้อมคนไอสัมผัสปุ่มกูว่ากูติดแน่ๆมันระแวงไปเบิดกูคิดว่ากูบ่ได้เป็นโรคโควิดตายดอกกูคงสิเป็นโรคประสาทแดกตายก่อนที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ผลวิจัยเพิ่นก็ออกมาอยู่โอกาสตายนี่ สองเปอร์เซ็นต์ โอกาสติดนี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสประสาทแดกนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสบ่มีสิแดกนี่ พันเปอร์เซ็นต์ โอ้ยเนาะไวรัสก็ย่านเงินติดโตก็บ่มีหนี้สินก็ต้องใช้กูสิเอาอีหยังแดกพระเจ้าจอดเว้าก็เว้าเมื่อท่านเริ่มมีอาการให้สังเกตจังซี่เหนื่อยง่ายหายใจลำบากอยากแต่กินบ่ได้ถอนหายใจทุกสองนาทีอั้นเหี่ยวบ่ค่อยไหวจำได้แต่เรื่องอดีตคิดได้แต่เฮ็ดบ่ได้แนมอีหยังบ่ค่อยชัดถนัดแต่คุยโมพุ่งโตเลยหัวไม่เท้านั่งหาวแต่นอนบ่หลับแค่ขยับก็ลาเฉยชาไรอารมณ์บอกเลยว่าท่านบ่ได้เป็นโรคโควิด สิบเก้า ดอกแต่ท่านกำลังแก่แฮ่โอ้ยก็ว่าไปเนาะนี่อาการที่แท้จริงด่วนตรวจเช็คอาการของคุณถ้าโตคุณมีอาการผิดปกติดังนี้ หนึ่ง คอแห้ง สอง มือสั่น สาม นอนบ่หลับ สี่ ครั่นเนื้อคันโต ห้า เหงา หก อยากออกจากบ้าน เจ็ด ปูนทองอาการที่กล่าวมาข้างต้นนี่ท่านก็บ่ได้เป็นโรคโควิด สิบเก้า ดอกอาการแบบนี้แสดงว่าท่านกำลังสิหิวเหล้าฝ้าวไปซื้อไปหาไปเส้นมากินเพื่อป้องกันด่วนเปิดโทรทัศน์ส่องใดก็มีแต่ข่าวว่านักมวยติดเชื้อนักกีฬาติดเชื้อดาราติดเชื้อจนปานนี้ยังบ่เห็นว่ามีขี้เหล้าติดเชื้อโควิดเลยแสดงว่าเฮามาถึงทางแล้วแม่นบ่เอ้าคันว่าหมอตรวจเจอโรคโควิด สิบเก้า กับเมียตรวจเจอว่าติดเด็ก สิบเก้า เจ้าว่าอันใดอันตรายกว่ากันนึกภาพอนาคตบ่ออกเลยหน้ามืดตามัวอยู่เห็นว่าก็ได้เพิ่นก็มีมาตรการป้องกันให้อยู่ให้ล้างมือกินฮ้อนซ่อนกูแยกกันเราอยู่รวมหมู่เราป่วยโปรดปฏิบัติตามเด้อครับ